สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ และในคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงโค้งสุดท้ายปลายเดือนมกราคมนะคะ โดยเราจะนับจากช่วงที่แม่หมอลงคลิปนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวพิจิกนะคะในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะแม่หมอมองว่านะคะสิ่งที่ยังจะโดดเด่นหนุนดวงชะตาของคุณก็ยังคงเป็นดาวอังคารดาวประจำตัวดาววาสนาที่ยังโคจรพุ่งสูงเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมังกรซึ่งก็จะเป็นภพสหัชชะนะคะที่หมายถึงการเดินทางสังคมเพื่อนฝูงการติดต่อเจรจาทายกล้าทายขยันทายอังคารดังนั้นค่ะด้วยมาตรฐานที่เข้มแข็งยิ่งใหญ่แบบนี้ก็ถือว่าดาวอังคารนะคะจะผลักดันให้ตัวของชาวพิจิกจะมีพลังงานมีความกล้าหาญและก็จะเป็นที่ยอมรับในวงสังคมนะคะใครได้เห็นก็จะมีความนับหน้าถือตาหรือมักจะรู้สึกทึ่งในความสามารถของคุณค่ะชาวพิจิกและนอกจากดาวอังคารแล้วนะคะตัวของคุณก็ยังจะได้แรงเสริมจากดาวคู่มิตรใหญ่คือดาวศุกร์นะคะที่จะโคจรเป็นทั้งปทุมเกณฑ์และเทวีโชคสำหรับดาวศุกร์นะคะก็เป็นดวงดาวที่จะช่วยส่งเสริมนะคะทำให้ชาวพิจิกจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะจะมีออร่าที่เปล่งประกายเนาะดึงดูดให้คนจะเมตตาอยากช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่เสมอ และถ้าหากในช่วงนี้นะคะชาวพิจิกท่านใดที่คุณมักจะต้องไปเจอกับอุปสรรคนะคะมีข้อติดขัดในชีวิตการที่เราไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่หรือคนที่ไว้ใจที่เป็นเพศหญิงนะคะก็ถือว่าช่วงนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะส่วนดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินถึงแม้ว่าในตอนนี้จะโคจรเป็นมรณะก็จริงอยู่แต่ว่าด้วยมุมสัมพันธ์ของดาวดวงอื่นๆนั้นนะคะแม่หมอยังมองว่า ในเรื่องของเงินทองสภาพคล่องของคุณก็ยังพอไปได้นะคะถึงแม้ว่ามันจะมีรายจ่ายเยอะก็จริงแต่คุณก็จะมีความสามารถในการหาเงินใหม่ๆเข้ามาเติมได้ทันเวลาบางคนนั้นนะคะก็ถือว่าจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทพเทวดานะคะหรือก็จะมีเซนส์เกี่ยวกับการลงทุนค่ะเพราะว่าคุณยังมีดาวพระเกตุคอยหนุนอยู่นะคะเอาล่ะบางคนค่ะชาวพิจิกจังหวะนี้ตัวของคุณก็ยังมีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์ก้อนโตจากแดนไกลนะคะบางคนก็จะได้เงินจากการแก้ปัญหาได้มรดกเงินค่าเคลมความเสียหายหรือว่าเงินปันผลเข้ามาเพิ่มในบัญชีของคุณนะคะ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับข้อควรระวังของชาวพิจิกในช่วงนี้นั่นก็คือคู่ดาวพระเสาร์และราหูที่โคจรในพันธุเอาล่ะถือว่าดาวคู่นี้อาจจะส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะคุณมักจะมีเรื่องให้ต้องหนักใจ เหนื่อยใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถครอบครัวเข้ามาเป็นระยะก็ได้ใครที่กำลังสร้างบ้านซ่อมบ้านอยู่นะคะก็อาจจะมีปัญหากับผู้รับเหมานะคะหรือมันก็จะมีเรื่องของความล่าช้าในการก่อสร้างจนทำให้งบประมาณที่คุณได้วางเอาไว้มันมักจะเกินเลยออกไปกว่าที่คิดนะคะ ดวงการงานทีนี้เราก็มาเริ่มต้นเจาะลึกในประเด็นการงานก่อนค่ะชาวพิจิกทั้งหลายก็ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานเนาะทำให้ในช่วงกลางเดือนปลายเดือนมกราคมนี้ค่ะดาวอาทิตย์จะยังโคจรอยู่ในภพสหัชชะโคจรร่วมกับดาวอังคารก็ส่งผลทำให้นะคะช่วงนี้คุณเป็น ดวงชะตาที่เรียกว่าชีพจรจะลงเท้านะคะมันจะมีเหตุให้คุณนั้นจะต้องเดินทางไปนั่นมานี่นะคะหรือจะต้องไปพูดคุยเจรจาประสานงานกับแผนกนั้นนี้ใครที่ค้าขายนะคะช่วงนี้ถือว่าจะต้องพูดให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้ช่วยดึงดูดลูกค้าให้มาช่วยอุดหนุนคุณโดยภาพใหญ่ต้องบอกค่ะว่าชีวิตมันจะมีความวุ่นวายนะคะแต่ว่าด้วยศักยภาพที่คุณมีนะคะมันก็จะทำให้คุณสามารถจัดการได้อยู่หมัดนะคะแถมผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมองเห็นผลงานจากการที่คุณกล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอนะคะใครที่รอข่าวเนาะในเรื่องของการโยกย้าย การปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าการสมัครงานใหม่แม่หมอมองว่าช่วงนี้ยังมีโอกาสมีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้รับข่าวดีหรือจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นก็ได้ค่ะโดยเฉพาะนะคะงานที่จะต้องใช้ทักษะการเจรจาหรือต้องใช้ภาษาต่างประเทศนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะอย่างไรก็ตามหลัง 30 มกราคมนะคะดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะเรียกว่าจะย้ายเข้าไปปะทะกับดาวพระราหูตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อควรระวังของคุณนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารที่อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายบางคนก็เรียกว่ามีโอกาสที่คุณจะต้องไปปะทะคารมปะทะฝีปากกับเพื่อนร่วมงานกับคนใกล้ตัวอะไรแบบนี้นะคะ ดวงการเงินสำหรับช่วงปลายเดือนนี้ค่ะแม่หมอยังมองว่าชาวพิจิกเองก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับการเจรจานะคะเรียกว่าพูดดีมีทรัพย์แถมจะได้รับตังเข้ากระเป๋า นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวพุธนะคะยังโคจรอยู่ในภพสหัชชะ โคจรร่วมกับดาวอาทิตย์และดาวอังคารนะคะ ส่งผลให้นะคะในท่านที่ได้ทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจานะคะ เป็นนายหน้าตัวแทนเป็นคนค้าขาย ระยะนี้นะคะจะปิดการขายได้ง่ายนะคะ ลูกค้าจะเชื่อในคำพูดของคุณ ยิ่งถ้าคุณได้เดินทางไปพบปะลูกค้ามีเรื่องของการเลี้ยงรับรองนะคะนับว่าสิ่งนี้จะช่วยทำให้ดีลของคุณสำเร็จได้อย่างที่หวังนะคะ และชาวพิจิกเองนะคะ ก็ถือว่าคุณมีดวงที่เงินทองจะไหลมาเทมาจากการเข้าสังคมจากการเดินทางนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ที่เป็นอุจจาวิลาสในภพมรณะนั้นก็ถือว่าจะบ่งบอกถึงนะคะ เงินที่จะได้จากความเสียหายนะคะ จากความเจ็บความตาย เงินทางไกลเงินตกเบิกนะคะ ใครที่รอเงินเคลมประกันรอเงินปันผล หรือก็อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินคุณไปนานจนลืมไปแล้ว ช่วงนี้ก็มีโอกาสจะได้คืนแบบไม่ได้คิดไม่ได้ฝันนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ แม่หมอมองว่าเนื่องเพราะว่าช่วงนี้คุณจะมีดาวหลายดวงรวมตัวกันอยู่ในภพสหัชชะ สิ่งนี้ก็อาจจะทำให้คุณนะคะ จะได้โชคจากการเดินทางจากยวดยานพาหนะนะคะ ยังไงชาวพิจิกก็อาจจะต้องโฟกัสไปที่เลขทะเบียนรถ หรือจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เช่นเลขตั๋วโดยสารไฟล์บินต่างๆ ส่วนในช่วงปลายเดือนนะคะ ก็คือ 30 มกราคมดาวพุธนะคะ จะย้ายไปเจอกับดาวเสาร์และราหู เอาล่ะในช่วงนั้นแปลว่าชาวพิจิกนะคะ คุณจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ บ้านหรือว่ายวดยานพาหนะเข้ามานะคะ แต่มันก็จะเป็นการใช้จ่ายเพื่อความมั่นคงในอนาคตนะคะ ดวงความรักต้องบอกเลยค่ะว่าชาวพิจิกช่วงนี้นะคะ ด้วยตำแหน่งของดาวศุกร์ที่โคจรเป็นสามแก่ลัคนานั้นค่ะ ก็จะช่วยหนุนส่งให้คุณจะดูหล่อดูสวยดูเปล่งประกายเป็นพิเศษนะคะ คนที่ยังโสดค่ะ เสน่ห์ของคุณจะแรงมากในหมู่เพื่อนฝูง หรือว่าวงสังคมที่คุณได้ไปปรากฏตัว มีโอกาสนะคะ ที่เพื่อนคนใกล้ชิดจะแนะนำคนถูกใจมาให้ หรือก็อาจจะได้ยกระดับนะคะ เปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นคนคุย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องเพราะว่าดาวหลายดวงไปชุมนุมกันอยู่ ตรงนี้คุณอาจจะต้องระวังเรื่องของการที่รถไฟจะชนกันนะคะ บางคนก็อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ จนคุณปวดหัวจนเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนค่ะ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้แฟนของคุณจะดูดุขึ้นนะคะ จะดูจริงจังกับชีวิตมากเป็นพิเศษ เพราะอิทธิพลของดาวอังคารที่โคจรเข้มแข็งนะคะ แต่ถ้าหากเรามองในด้านที่ดีนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เขาจะช่วยส่งเสริมช่วยสนับสนุนคุณนะคะ ในเรื่องของการงานและก็การเข้าสังคมได้ดีมาก เพียงแต่ก็จะต้องระวังคำพูดที่ตรงเกินไป เสียดแทงเกินไป จนทำให้จะมีการผิดใจเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ค่ะเอาล่ะบางคู่ก็อาจจะมีความตึงเครียดเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าญาติผู้ใหญ่คอยยุแยงนะคะเรียกว่าจะมีปัญหาภายในบ้านเกิดขึ้นได้นะคะ ดวงสุขภาพพอดาวอังคารโคจรเข้มแข็งในบ้านของดาวคู่ศัตรูคือดาวเสาร์นะคะก็ถือว่าชาวพิจิกช่วงนี้จะต้องระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางหรือว่าความใจร้อนเป็นพิเศษนะคะยังไงขับรถก็อย่าประมาทอย่าขับรถเร็วนะคะหรือก็ตรวจตาสภาพเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทางนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะแม่หมอแนะนำให้คุณระวังเรื่องของการที่กล้ามเนื้อจะอักเสบบางคนก็อาจจะมีอาการปวดหลังปวดไหล่กล้ามเนื้อตึงนะคะส่วนปลายเดือนนี้ค่ะเมื่อดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมตรงนี้ก็แปลว่าคุณอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับสภาพอากาศปัญหาฝุ่นควันนะคะที่จะทำให้คุณมีอาการป่วยไข้ไม่สบายได้ค่ะ ก็โดยสรุปแล้วเนาะชะตาชีวิตของชาวพิจิกทั้งหลายนะคะในช่วงปลายเดือนมกราคมก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณนะคะจะมีความขยันเป็นพิเศษนะคะจะขยันทำงานขยันหาเงินขยันพูดขยันคิดแน่นอนค่ะว่าชีวิตของคุณอาจจะต้องวุ่นวายกับผู้คนที่หลากหลายแต่ก็ขอให้คิดซะนะคะว่าช่วงนี้ชีพจรลงเท้าแล้วจะได้ตังค์เพื่อนฝูงสังคมจะนำพาโอกาสดีๆมาให้แม่หมอขอให้คุณจงมั่นใจในพลังมหาอุดของตัวเองนะคะลุยให้เต็มที่ความสำเร็จรอคุณอยู่แค่เอื้อมนะคะและสุดท้ายนี้ค่ะแม่หมอขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะขอให้เงินไหลมางานไหลเข้าคนเมตตามีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนขอให้โชคดีๆเข้าข้างคุณอยู่เสมอนะคะแล้วกลับมาพบกับคำทำนายดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่คิม563กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีนะคะ